ดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lalaluné นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวจี้ใหม่ 2 จี้กันนะครับผมนั่นก็คือโดนเนรเทศสเปย์แล้วก็จี้ Dimension Bike นั่นเองครับผมสำหรับความสามารถนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างเลยครับผมสามารถไปอ่านกันได้เลยนะครับผม เข้าคลังจี้กี่รอบก็เจ็บปวดเนาะ <laughs> เห็นแปนแดงไหม เกิดจากการตามหาแฮแต้แฮใจของเรานะครับผม300 300ไอ้ที่มันขายทุกวันอะ เข็ดละ เป็นคนที่เจ็บแล้วจำอะ จี้ซ้ำเยอะมาก แต่ถ้ามาขายอีกก็ซื้ออีก แต่เป็นคนเจ็บแล้วจำนะ <laughs> เอาเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม ไป สำหรับ โอ้ย คนแรกชัวร์นั่นไง มันผิดโผไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย มันไม่ให้คนสองไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะ มาแพ้ให้ดูอีกแล้วเนี่ย มา เฮ้ย ไม่ออกอีก โอ้ ตายกำเวรนอก 90% แบบนี้ก็ไม่ต้องขายแล้ว มา เป็นไง เป็นการว่าสู้ ไป ออกแล้วมา เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก็ได้ ราดน้ำดักให้หมดเลยดีกว่า นี่เลย 12 ไป เฮ้ย ยังเหลือตรงนี้อยู่ ตายเล่ <sighs> ออกเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 70% นะเว้ย ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอะโบ ถามจริง โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> มีแต่ตายกับตายเลยอะ <laughs> โอ้โห ไม่ออกอีกแล้วอะ ถามจริง โอ้ย วันนี้มาทำอะไรนะครับ วันนี้มา รีวิวความสวยของเจ้าของช่อง แต่เขาน่าจะไปตรงไหนก็ได้ที่ฆ่าแล้วได้นะ ซึ่งเป็นทุกตรง มีแม่เหล็กด้วยเหรอ ชินจะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> sorry เฮ้ยเบาเฮ้ย โอ้ ลืมไปเราไม่ได้เล่นไอ้จิ้งจอก ไม่ได้มีออฟกันขังอีก อ๋อ ขโมยการ์ด <laughs> เอ้ยคนแรก be like ไปก็ได้ เออ ไป แพ้อีกแล้วฉัน แหมตอนซ้อมมันนี่คือแบบตึงมากอะ ตึงมือมาก พอเอาจริงตาย ถามจริง ไป อีกนิดนึง อีกนิดนึง เจอคนเดิมนี่แม่ง ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ จี้เดิม นั่นไง เซตเดียวกันเลย คนแรก เฮ้ย คนสองแล้ว เยี่ยว ได้ขี่เขาบ้างแล้วงานนี้ จะเอายัง มา เขาน่าจะเล่นแบบ ยังไงอะ ลาดน้ำ แถวหน้าแถวหลังเรามั้ง มั้งนะ โอ้ไม่อะ เฮ้ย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  ใจเย็น นั่นแหละ นี่ผุดดีชอบอ่ะ น่าจะอัพวันเดอร์แลนด์ตรง นั่นไง มันต้องอัพตรงที่เราไม่มีแลนด์นั่นแหละ <laughs> เอาไงดี เอาไงดี เดี๋ยวเราไปตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราเสกปราสาทน้ำแข็งตรงนี้เพื่อทำลายบล็อก ชื่อกระโดด ปิ้วไป มา เบิ้ล สวย เอาอีกแล้ว ไม่ออกอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อย จะแล้วยัง แพ้เลยได้ไหมอะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอะ 12 โอ้ย ชิด มันไม่เข้าข้างกันเลยวะ เฮ้ย มา อัพไป สู้ชีวิตสุดๆ ขโมยการ์ด ขโมยการ์ด ฮึบ ฮึบ เออ เรียบร้อย ได้อยู่ ได้อยู่ จบ เออ ในที่สุดดวงก็เข้าข้างเรา ต่อ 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 ไป เจอคนเดิมอีก มา มา คนแรก นี่มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> โอ้ย เบื่อ โดนอันนี้เหรอ เดี๋ยวเราดัก 8 ช่องหน้าหลังแล้วกัน เขาจะได้เดินไม่ได้ พิการไปเลย อึ๊บ ไป นั่นละ เยี่ยม ราดน้ำยาแผ่ว ชืบ ไม่นะ 7 เยี่ยม สวย ตานี้สวย เดี๋ยวสร้างไว้ตรงนี้ อัพไป 1ที โอ้ย มันมีช่อง อุ้ย เขาไม่เห็นดีนะ เขาไม่เห็นช่องนี้ ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย ตานี้โล่ไม่ออกเลยเหรอเนี่ย โอ้ ตาย ตายอย่างเดียวเท่านั้น ลาดน้ำ อุ้ย เรียบร้อย ขโมย ถ้าขโมยการ์ดที่ฉ่ำเลยนะ จัดแล้วยังล้มเลยไหม ยังว่ะ สู้ ต้องอย่างนี้ อันนี้คือ อ๋อ โอ๊ปส์ ทำไมอะ ทำไมไม่เป็นโรงแรมตัวเอง งง อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ <laughs> อุ้ย เขาไม่มีกรงขัง น่าจะ สู้ โอ้ อ๋อ ลืมไปมันกู้ไม่ได้ ถ้าแบบเราโดนมาเบิลบงอินอ่ะ โอ้ กำ แพ้อีกแล้ว <laughs> ลองเปลี่ยนแผนที่ดูบ้างดีกว่าไหมเนี่ย ไม่เอา เล่นอันเดิมดีกว่า เจอคนเดิมไม่เอาแล้วนะ ไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมกันแล้ว พอ เอ๊ะ ทำไมจับนานจัง แชมเปี้ยนลีกไม่นานนะ รู้แล้ว หาโหดๆมาให้นี่เอง คนแรก นั่นไง <laughs> ตามบายเลย ไม่เอาอะไรละ แกล้งบ้าแม่ง ไป อยากเล่นแล้วเนี่ย 12 ชาม ราดน้ำ เยี่ยม เดี๋ยวเราสร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน ชื่อไป1ที ทอยไปตรงนี้ 12 ไป เยี่ยม สร้างตรงนี้ก็แล้วกัน ชื่อ ปึ้ม เฮ้ย 9 ไป เอ้ย เอาวันเดอร์แลนด์แล้วกัน ตรงนี้ ง่ายดี ง่ายต่อการถอย ไม่ย้ายโว้ย มันจะมีความสามารถย้ายไว้ทำไมในเมื่อมันมีเนรเทศอยู่ในเกมนี้ ย้ายก็ย้ายไม่ได้ เซ็งมาก งง โดนอีกแล้ว รับจบจริงๆ ออโรร่า ไหวบ่ แต่ตานี้เจอออโรร่าทุกเกมเลยนะ แล้วเล่นจี้แบบเดียวกับเราเลยอะ คือ ไม่ต้องการให้เรารีวิวเหรอ ต้องการแบบให้มาดูฝ่ายตรงข้ามเล่นนะเหรอ แกงมาก เฮ้ย เรามีสิทธิ์ยัง โอ้เขาเอาไอ้นี่เราออกหมดแล้ว ไอ้ปราสาทน้ำแข็ง เวน เฮ้ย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 รอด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  เฮ้ย เออรอด ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เออ มันต้องอย่างนี้ บันไลแล้วสิ อันนี้มีปราสาทน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่มี เราต้องถอยหลังว่ะ ฮึบ เบิ้ลได้ไหม แม่งไม่เบิ้ลได้อีกอ่ะ โอ้ย ใครมันบอกไม่มีวะ <laughs> ไปกันเถอะอ๋อเจ้า <laughs> แพ้อีกแล้ว วันนี้แพ้ฉ่ำเลยอ่ะ ไม่ได้มารีวิวเลยอ่ะ โอ้โห ให้เริ่มคนแรกขนาดนี้ เดี๋ยวเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า มา เตรียมไว้ละ แนลี่แน่ใจ ไม่ค่อยได้เล่นเลย ปิดคอสตูมมาก็แพง เอาแผนที่เดิมเนี่ย มา สู้ขาดใจ เจอสไปก้าคือจบสิ้น ไม่ต้องสู้อะไรแล้วอะ ไม่มีกันไอ้นี่กันอัญเชิญเคลื่อนย้าย ชีวิตคือจบ อันนี้น่าจะบอทไหมอะ บอทแหละมั้ง บอท ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตรงนี้ ชิบไป เยี่ยม ลาดน้ำไป มา สร้างตรงนี้ไป 12ไป เออ ออกดี มา นั่นละ นั่นละอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ย้ายไม่ได้แล้วอ่ะ 3ไป เออ เพิ่งเห็นว่าเราเริ่มตาแรกอีกแล้ว คนแรกอีกแล้ว <laughs> โอ้ เดี๋ยวตาต่อไปกลับไปเล่นออโรราดีกว่า แลน่าเบื่อเกินแนลลี่เนี่ย สร้างเร็วๆสร้างเร็วๆยังไงก็ไม่ชนะอยู่แล้ว นั่นแหละ เร็วๆควิกลี่ โหบอทอะเบื่ออัลกอริทึมบอทมากคือมันช้ามากกว่ามันจะคิดอะไรได้แต่ละอย่างเนี่ยดู ช้า แบบเซ็ง เดี๋ยวเรา นี่ไป ออกไหมเนี่ยน้ำออกมา สร้างวันเดอร์แลนด์ไปพังๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะมันชนะได้อยู่แล้วอ่ะ ฟึบ ฟึบ นกฮูกนกฮูกเอาย่างนกฮูก วันเดอร์แลนด์อีกที่หนึ่งไป จะแล้วยังนกฮูกจะแล้วยัง มาแล้ว จริงๆถ้านางมีกันอัญเชิญอีกสักหน่อยอาจจะเก่งก็ได้นะไม่แน่ นี่เจอสไปก้าก็คือตายเลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น นี่ไป ไหนมานี่สิ ชึบ จบเกมอีกอะ easy บุยบุย มา กลับไปเล่นออโรร่ากันดีกว่าน่าเบื่ออันนี้แค่แบบ เปลี่ยน mood เฉยๆน่าเบื่อเหมือนเดิม ออโรร่าวันนี้ชนะน้อยมากเลย ไปเอาใหม่แก้มือแก้มือแก้มือ มา วันนี้เล่นไป5ตาแล้วมั้งคนแรก4คน2 1ก็ยังดีกว่าเมื่อคลิปที่แล้วคนแรก5ตาเลยช่ำ บอทชัวร์ ได้กลิ่นบอทมาแต่ไกล เฮ้อตานี้แพ้คนจริงสุดท้ายได้มารีวิวกับบอทอนาถแท้ ไปคนแรกอีกแล้ว <laughs> เออ ให้มันได้อย่างนี้เหอะมา นักจับ มือวางอันดับหนึ่ง จับไพ่คนแรก อ๋อลืม ไป เฮ้ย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 ลืม มีขังวิกป่ะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ วันนี้เราจะเล่นล้ม ไป ฉ่ำ โอ้ย้ายได้รัวๆเลยนะเนี่ย มันนะเนี่ยตาเนี่ย เดี๋ยว 11 ไป ขวางทางเขาหน่อย แต่เขามีไอ้นี่เนาะ เขาเป็นเดทอะ มีไอ้บล็อกไอ้นี่เหมือนกัน ไม่ได้ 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 ชื้อไป โอ้ย้ายฉ่ำมากตอนนี้ อยากให้โลกนี้ไม่มีเนรเทศจัง ปึ๊บ ตัวเอียง เรียบร้อย ไม่ได้อีกแล้ว ลูกเต๋าเขาพังไปแล้วตอนนี้ ที่เหลือก็เป็นส่วนของเราละ ไปตรงนี้ ปิดเกมมันเลยแล้วกัน ชืบ ปราสาทน้ำแข็งมา เรียบร้อย ขโมยการ์ด ครับ ไม่ได้ดั่งใจเลยว่ะ ไม่ได้ดั่งใจเลยจริงๆนะเนี่ย โอเค ได้อยู่ ไป สรุปวันนี้มารีวิวจี้หรือมารีวิวออโรร่า โอ้กำ เดี๋ยว อีกสักตาหนึ่งก็ได้ มา ชึม น่าจะแพ้ไหม เออ น่าจะ เอาอีกแล้วว่าวันนี้เจอออโรร่าเยอะมากเลย เนี่ยจี้เซตนี้อีกแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ เออ ตามบายเลย ยืนดูเขาเล่นก็ได้อะ มา แม่งเอ้ย ดูเอาเหอะ มีเล่นคนแรกตลอด เออ ต้องพึ่งปาฏิหาริย์แล้วแหละถึงจะชนะ ขนาดนั้นเลย เจอบอทก็ยังคนแรกอะ คิดดู ทุเรศมาก ไปไปไป สอง ชืบ ถอยหลังไป ออกไหม เออ ออกอยู่ ออกอยู่ ไปเลย ลืมไป <laughs> จะลืมว่ามีอันนี้ตลอดไป จ่าแล้วยัง เยี่ยม พุด เฮ้อ แล้วทำไมเขา อ๋อ เขาน่าจะทำลายไอ้นี่ก่อน มาละ รอบนี้ได้โดนจริงๆแน่ๆ ใจเย็นเด้อ ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆคุยกันได้มุ้ย ค่อยๆคุยกันได้มุ้ย ขอชนะอีกตาหนึ่งได้มุ้ย โอ้ย รอด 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 มีลุ้น มีลุ้น อะไรของท่านเนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้ว โดนละ เรียบร้อย เฮ้ย ได้อยู่ ออกป่ะน่ะ เออ เอาเว้ย โอ้โห หมดคำสิว่าว เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ขโมยการ์ด ขโมย ขโมย เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้เว้ย เอาไง จะเอายังไง เฮ้ย ทำไมเขาไม่จ่ายค่าผ่านทาง เดี๋ยวนะ วัดวอง อ๋อ 2 4 ชัวร์ ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา 5 คุมเต๋า 75 เบี้ยวมาก โหย นั่นไง บันไลแล้ว กดผิด เอ้ย กำ มา อึ๊บ หนึ่งที เออ เออ ต้องอย่างงี้ เรียบร้อย อู้ย ตานี้ 100 ออกเลยอะ ออก ออก จบเกม ก็สำหรับวันนี้ก็เล่นไปประมาณ น่าจะ7มั้ง จำไม่ค่อยได้ จำได้แต่ว่าได้การ์ดคน2แค่ตาเดียวที่เหลือคนแรกหมดเลย <laughs> สำหรับจี้2จี้นี้นะผมว่ามันเหมาะกับออโรร่าอย่างเดียวอะสำหรับตัวอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ถ้าเล่นกับแนลลี่แล้วมีแบบพวกแบบออฟกันอัญเชิญอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อัญมณีกันอัญเชิญน่าจะได้อยู่น่าจะโอเคอยู่ แต่มันก็แพ้ทางหลายตัวอยู่ดีอะมันโจมตีช้ามาก ก็เป็นข้อเสียเนาะ แล้วก็จี้ที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ Super Shield นะจะใส่เป็น Super Shield อะไรก็ได้แต่แนะนำ Super Shield อันนี้ดีกว่าเพราะมัน combo กับออโรร่าไงเวลาเราลง landmark เราก็เชิญได้ด้วยแล้วก็ combo กับอันนี้ด้วยอันนี้ลงเมืองแล้วก็ได้ตังค์ ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง แต่จี้หมวกเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นหมวกกระขังดีกว่าน่าจะโอเคกว่าส่วนตัวไม่มีไงเป็นคนจนหมวก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย